สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ เราจะพาไปเยี่ยมชมการทำงานของเจ้าหน้าที่ส่งเสริมสหกรณ์สำนักงานสหกรณ์จังหวัดอุดรธานี ลงพื้นที่เพื่อเยี่ยมเยือนสมาชิกสหกรณ์ผู้ใช้น้ำโครงการในเขตชลประทานห้วยหลวงบ้านเชียงยืนจำกัด ที่มีบทบาทสำคัญในการช่วยเหลือชุมชน และพัฒนาคุณภาพชีวิตของสมาชิกสหกรณ์ในพื้นที่ค่ะ ซึ่งสมาชิกสหกรณ์ส่วนใหญ่ มีที่อยู่อาศัยในเขตตำบลเชียงยืน อำเภอเมือง จังหวัดอุดรธานี และอยู่ในเขตชลประทานของโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาห้วยหลวง ซึ่งส่วนใหญ่จะมีน้ำไว้ใช้ในการประกอบอาชีพได้ทั้งปี สำนักงานสหกรณ์จังหวัดอุดรธานี ได้สนับสนุนเงินกู้ดอกเบี้ยต่ำให้กับสหกรณ์นี้จำนวน 1,100,000 บาท เพื่อให้บริการสินเชื่อแก่สมาชิกสหกรณ์นำไปใช้เป็นทุนในการประกอบอาชีพหลักและอาชีพเสริม เพิ่มรายได้ที่จะช่วยให้สมาชิกสหกรณ์มีเงินทุนไปประกอบอาชีพได้อย่างต่อเนื่อง โดยสมาชิกรายแรกนะคะที่เราลงไปเยี่ยมเยือนคือนางบังออนภาคโพ ได้กู้ยืมเงินจากสหกรณ์ไปใช้ในการประกอบอาชีพปลูกถั่วลิสงและทำนาปังเป็นหลักค่ะ พื้นที่ส่วนที่เหลือก็จะปลูกพืชผัก แตงโมข้าวโพดไว้บริโภคในครัวเรือนสำหรับรายได้นั้นนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะมาจากการปลูกถั่วลิสง ซึ่งปลูกประมาณ 3 เดือนกว่าๆก็จำหน่ายได้แล้วนะคะ โดยมีพ่อค้ามารับซื้อในหมู่บ้าน ซึ่งในปีนี้นะคะจำหน่ายราคาส่งที่ 35 บาทต่อกิโลกรัมค่ะ และราคาปลีก 40 บาทต่อกิโลกรัมค่ะ ปัญหาที่พบในปีที่ผ่านมาประสบภัยน้ำท่วมทำให้ผลผลิตเสียหายจำนวนมาก และขาดแคลนแรงงานมาสืบทอดอาชีพเกษตรกรรมต่อ
ถั่วหน้านี้จะปลูกถั่วแล้วก็ปลูก ไอ้ข้าวนาปัง
ข้าวนาปังกี่ไร่คะ
ข้าวนาปังจะดึงข้าวนาปัง ทุกปีแม่น้ำไม่ท่วมหมดเนาะ ก็เอาประมาณ3 ไร่ ปีนี้น้ำท่วมข้าวไม่มีข้าวเหนียวกินก็เลยหว่าน5
อืม
ไร่
เห็นมีข้าวโพดด้วยนะคะ
ถ้าข้าวโพดอะพ่อเขาแบบว่าตรงนั้นมันว่างพ่อเลยไปปลูกข้าวโพด
ข้าวโพดกี่ไร่คะนะปัง
ปลูกข้าวโพดปลูกแตงแต่แตงได้ขาย
อืม
แต่ถั่ว ไอ้ฝักยาวไม่ได้ขาย พ่อเขาบอกว่ายอดไม่งามแกก็รื้อ
สมาชิกรายต่อไปนะคะ นายสมหมายจำปาบุรี นำเงินทุนที่กู้ยืมจากสหกรณ์ไปใช้ในการทำนาปี ซึ่งในปีนี้นะคะประสบกับปัญหาน้ำท่วมทำให้ไม่ได้ผลผลิต หลังจากทำนาปีจึงปลูกถั่วลิสงในพื้นที่ 2 ไร่ ทำนาปัง 3 ไร่ พื้นที่ที่เหลือ 2 งาน ปลูกพืชผักสวนครัวไว้บริโภคในครัวเรือน ซึ่งเกษตรกรในละแวกนี้นะคะ จะมีการปลูกถั่วลิสงจำหน่ายเพื่อสร้างรายได้ เฉลี่ยครัวเรือนละ 2-5 ไร่ แล้วแต่พื้นที่ของแต่ละครัวเรือน ทำให้เกษตรกรที่นี่มีความเชี่ยวชาญในการปลูกถั่วลิสง และมีผลผลิตที่มีคุณภาพเป็นที่ชื่นชอบของผู้บริโภคค่ะ สมาชิกรายต่อไปนะคะ นายสมควรวิทยากิจ นำเงินกู้จากสหกรณ์มาใช้ในการปลูกพืชผักสวนครัว เพื่อจำหน่ายสร้างรายได้ให้กับครอบครัว รายนี้นะคะปลูกพริกได้สวยมากค่ะ และสามารถจำหน่ายได้ในราคากิโลกรัมละ 70-80 บาทต่อกิโลกรัมเลยทีเดียว นอกจากนั้นนะคะยังมีมะเขือ ถั่วฝักยาว มะพร้าว และเลี้ยงปลาจำหน่ายเป็นรายได้ไว้ใช้จ่ายในครอบครัวได้ค่ะ
ได้ตลอดทั้งปีไหมคะ
ครับได้กินตลอดปีถ้าว่าต้องมีการบำรุงก็ให้ปุ๋ยคอก
ปุ๋ยคอก
แล้วก็ ปุ๋ยสูตร15 ผสม
ค่ะ พ่อได้เลี้ยงสัตว์ด้วยไหมคะ
สัตว์ไม่ได้เลี้ยงเลยเลี้ยงแต่สัตว์น้ำเลยครับเลี้ยงปลาอยู่
อ๋อ <laughs> มีขุดบ่อปลาเนาะ
ครับผมขุดบ่อปลา
บ่อปลาค่ะแต่ว่าพืชหลักที่ได้ขายนี่ก็คือ
พริกครับ
พริกนะคะ
พริกครับถั่ว
อ๋อถั่วฝักยาวที่เราเดินมาเนี่ยถั่วฝักยาวค่ะเราได้กู้เงินสหกรณ์ไหม
ฝักยาว ก็ได้นี่ ครับได้กู้เงินสหกรณ์ครับ
ค่ะกู้ไปเท่าไหร่
ก็วงเงินอยู่ประมาณ 30,000 ครับ
30,000
ครับผม
เอามาใช้ประโยชน์ยังไงบ้างคะ
เอามาในการ ทำข้าวนาปัง เป็นพวกปุ๋ยพวก
ค่ะ
ค่ารถไถครับ
อ๋อเรียกว่าไปการผลิตเนาะ
การดำเนินงานของสำนักงานสหกรณ์จังหวัดอุดรธานี ถือเป็นการสนับสนุนการพัฒนาอย่างยั่งยืน ผ่านการส่งเสริมอาชีพ และการเพิ่มรายได้ให้กับสมาชิกสหกรณ์ ซึ่งเป็นตัวอย่างที่ดีของการร่วมมือระหว่างภาครัฐ และชุมชนในการพัฒนาคุณภาพชีวิต และเศรษฐกิจในพื้นที่